เออยิ้มแบบเมื่อกี้น่ารักขอแบบคิ้วๆหน่อยได้ไหม
She looks like an adorable, cute mushroom.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อาร์ ไอ เอส นะคะ หรือว่าร่วมฤดี พาเด็กๆมาลองยูนิฟอร์มกัน Are you excited to try your new uniform?
Yes.
ส่วนกระโปรงก็จะเป็นแบบนี้ กระโปรงมันจะเป็นกางเกงอะค่ะ เป็นกางเกงกระโปรง หนูไม่ชอบกระโปรง หนูจะใส่กางเกงก็ก็คือได้อยู่นะ <laughs> ก็ได้อยู่แล้วส่วนมากชุดพละ
ก็ซื้อไปสองแบบ
อย่างกางเกงเนี่ยถ้าขีดใหญ่เงี้ยจะเป็นแบบสำหรับเด็กผู้หญิง หนูไม่ชอบแบบนี้ หนูจะใส่แบบนี้ก็คือได้อยู่
เลือกได้ด้วยเหรอคะ
ก็คือใช่ ก็เหมือนกับว่า up to you ที่แบบพอใจที่จะใส่
อืม
เด็กบางคนไม่ชอบใส่กระโปรง หนูอยากจะใส่กางเกงก็คือได้อยู่
ไม่หลังตรงค่ะคุณแม่
โอเค โอเค แป๊บเดียวค่ะ อมยิ้มได้ค่ะ อมยิ้มได้
<laughs> She looks like an adorable, cute mushroom.
ชิน
But forward is like me and it's really
ก็ให้เขาไปลองยูนิฟอร์มเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขาก็มาเล่น playground แป๊บหนึ่งก่อน เหตุผลที่ตัดสินใจย้ายอะรู้สึกว่าโรงเรียนร่วมฤดีเนี่ยเขามีการปูทางให้เด็กอะทำ portfolio มีแนะแนวให้เด็กไปต่อต่างประเทศ อนาคตอะก็อยากให้จินเขาไปต่อต่างประเทศ คิดว่าโรงเรียนนี้น่าจะให้คำแนะนำจินได้ว่าเขาจะไปสายไหน คือตอนแรกอะคิดว่าจะย้ายจินมาก่อน เพราะว่าเรนนี่เขาก็ happy กับโรงเรียนเก่าเขาอยู่ คิดไปคิดมาแล้วมันยากเหมือนกันนะที่แม่กับน้านาวเนี่ยจะแบบไปรับทั้งสองโรงเรียนได้ในเวลาเดียวกันอะ
จะต้องมีคนหนึ่งไปสายแน่
ใช่
นะเนี่ยเอาจริง
สายทุกวันจินไม่อยากไปแล้ว
เฮ้ยจินพูดงี้ไม่ถูกนะ
จริงๆแล้วเมื่อกี้จินก็บ่นคิดถึงโรงเรียนเก่า จิน You wanna go visit your old school?
<laughs> Yes.
After this we're gonna go to I C S N, okay?
Yeah, okay.
ๆแทนที่พี่จะแกว่งให้น้องเนาะ
ตรงเนี้ยก็เป็นสนามเด็กเล่น ถ้ายังไม่ถึงเวลาที่เขาเรียนหรือว่าเวลาเข้าแถวอ่ะ เขาก็จะมาเล่นมาเจอเพื่อนอยู่ตรงเนี้ย
เป็นที่ที่แบบเหมือนรอเวลารับกลับด้วยเนาะ
ใช่ใช่
นี่คิดถึงตอนแบบวันแรกๆที่มานี่ไม่กล้าเล่นเลยนะตอนนี้
อืม
Hello.
นี่วันนี้จะได้มาที่นี่เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ
Huh? No, it's not. We're gonna visit.
เรา เราจะมาทำไมอ่ะ
Visit.
ฮะ
To visit.
Visit ใครอ่ะ
Visit the
แต่เราไม่ได้เรียนที่นี่แล้วนะ จินรู้สึกไงอ่ะ
I remember the broken one here. Which one is it? What happened? What are they doing?
เขาปรับปรุงโรงเรียนอยู่ มานี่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 
คือตรงเนี้ยเป็นจุดที่ที่แอบดูเขาเคารพธงชาติก็แอบดูลูกอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ก็เป็นสวนเหมือนสนามเด็กเล่น ให้เด็กเล่นก่อนเข้าแถวเหมือนกัน
หนูเรียนตึกไหนของหนูห้องเรียนหนูตึกนี้เลยเหรอสีขาวๆนี่เหรอ
The second one, I think.
อืมห้องหนูอยู่ตึกไหนคะ
The first one.
ข้างล่างใช่ไหมที่เขาทำอยู่ใช่ไหมตึกนี้เป็นชั้นของอนุบาลนะคะนี่ห้องนี้จำได้เลย
Where?
There, that's a big bag. You see, princess bag.
Oh, I see it.
ไอ้นี่ต้องถอดรองเท้าไว้ตรงไหนหรือเปล่า
แล้วตรงเนี้ยคืออะไรคะ
The red playground. No, it's not red.
หืม
My teacher calls it red.
ไม่ใช่
No, it's not a red playground. That's the red playground. Everyone calls that the red playground.
ทำไม why why
Because it's all red. This is the... No, it's not. Everyone calls it red.
นะ
Um, hello, bye.
เล่นตอนไหน
Um, when I'm at nursery, before I only sit on that bench. And then the second day, I realized I, the swing looks fun, but everybody wants to sit on the swing, so I real I don't really get to um play on the swing that much because everybody loves it. So short. Lunch is from home, and here is the school lunch. This is where you eat your own lunch, and over there is when you eat school lunch. I eat um school lunch, so I sit over there.
หนูนั่งตรงนี้เหรอ
Uh-huh.
ที่ประจำเหรอ
With Nern
อื
Oh, um, for at um
ม โอ้โห
at Songkran, um, I made snacks over here.
มีมีคลาสเบเกอรี่ด้วยเหรอ
Yeah, they learn like.
เป็นครัวสวยงามอยู่ในนั้น
อ๋อ
Oh, that's the water fountain when you can drink it when you don't have any water or a water bottle.
เมื่อกี้เจ้าของ โรงเรียนขี่จักรยานผ่านไป
Up there's music.
อ๋อ
Up there's music.
เจ้าของโรงเรียนชื่อคุณอาทิตย์นะคะ ใจดีมาก ก็ friendly มาก
ใจดีที่สุด
แล้วก็ สมถะมาก
Oh, that's the
ไม่ชอบใช้รถชอบใช้จักรยาน แล้วก็คุมงานเองหมดเลย
ไป go.